สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ Watchwhy Channel วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า ถูกต้องทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกับน้องๆ SEVENTEEN
เป็นโปรเจกต์
เป็นโปรเจกต์
3คน
BSS
BSS
부석순
부석순 ใช่แล้วทุกคน
กับเพลงที่ชื่อว่า Fighting Yeah
Fighting Fighting
Fighting นะคะ
เป็นคุณปูซึงกวานเนอะแล้วก็ดีเคแล้วก็โฮชิสามคน
ใช่ สามคนจริง
จะเป็นรูปแบบไหนล่ะ
จะเป็นรูปแบบไหน แต่เนี่ยฉันนะแอบเห็นผ่านๆในทวิตเตอร์ต่างๆ ทั้งใน TikTok ที่เขาไปมีเขาเชิญคนมาเต้นกันเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าไม่มียังไม่ได้มีโอกาสได้ดู MV แต่ว่า
กัน
พอเวลาเห็นปุ๊บก็จะเลื่อนผ่านเพราะว่าไม่อยาก spoil ตัวเองไม่อยาก spoil เพลงอะไรเลย
ใช่เนี่ย
เนอะ
คือได้ยินเพลงมานิดนึงเพราะว่าเห็นที่เขาเต้นกับพี่ก้า
ใช่
แต่ว่ายังไม่ได้เคยฟังแบบตัวเต็มๆเลยนะทุกคนก็เดี๋ยวมารอดูว่าใน MV นี้จะเป็นยังไง
ถูกต้องค่ะนะคะผมแต่ว่าก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ให้เราด้วยนะครับและแน่นอนนะครับว่าชวายมี membership นะครับ ถ้าอยากดูคลิปก่อนใคร คอนเทนต์พิเศษมากมายรออยู่ใน playlist exclusive for member จ้า
ใช่แล้วจ้า
และเรายังมีปุ่ม super thanks นะครับ ชอบคลิปนี้เป็นพิเศษก็สามารถกดให้กำลังใจพวกเราได้เลยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ
อย่าลืมตามดูเต็มๆได้ใน Facebook ถูกต้องครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้ว Fighting จบไปแล้ว
สนุกมากแม่
อย่าลืมตามดูกันได้ใน Facebook นะครับ
ค่ะ
Membership ก็ Playlist Exclusive for Member จ้า
ใช่แล้วจ้า
สนุกมาก
สนุกมาก
สนุกมาก ฉันยิ้ม ฉันเต้นทั้งคลิป
ฉันไม่นึกว่าจะเป็นแบบแนวแบบเนี้ยนึกออกไหม
เออ
คือตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะเป็นแนวนี้เห็นแบบมี vocal แล้วสองตอนแรกนึกว่ามาแบบพลังพลังหรือเปล่า ballad ใดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าก็แอบฟังตอนที่เห็นได้เขาเห็นไปเต้นกับพี่กาใช่ไหมก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเป็นวัยนิดนึง แต่ว่าอันนี้คือทั้งเพลงคือสนุกมาก
สนุกมาก คือเป็นเพลงที่ energy ดีมากทุกคน
สุดๆ
อันนี้อาจจะเป็นเพราะด้วย character ของทั้ง 3 คนอ่ะ เป็นคนที่สนุกสนานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยเลือกที่จะทำเพลงแนวนี้ออกมาสดใสมาก
สดใสเลยอะ
แล้วเรารู้สึกว่าเป็นเพลง feel good ที่สามารถทำให้เรามีความสุขได้ คือขนาดแค่เราดูอันเนี้ย เรายังแบบยังจับทำนองได้ คือมัน catch หูมาก แล้วมันก็ถ้าเต้นก็
Fighting ชอบมากเลย โคตรสนุกเลย
สนุกมากสนุกมาก
ขนาดอยู่กันสองคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสนุกมาก
เธอคือแบบว่าแล้ว energy ที่เขาส่งมาให้ใน MV อะมันแบบมันมาถึงตรงนี้เลยอะ
แล้วมันก็สดใสแบบ
คือเวลาที่ทั้งสามคนอะแบบยิ้มร้องหรือหัวเราะอะคือมันเต็มที่มากแล้วมันแบบยิ้มกว้างรอยยิ้มของเขาอะไรเงี้ย มันส่งมาแล้วทำให้เรารู้สึก enjoy เรารู้สึกแบบ feel good ไปกับสิ่งที่เขา perform ใน MV มาก
เห็นเขาสามคนก็คือรู้สึกสนุก
ใช่เนาะ
บวกกับเสื้อผ้าต่างๆ ใน MV น้องแบบสนุกมากแบบสีสันเอยอะไรเอยคือสดใสสุดๆ
มันสนุกมาก ใช่
แล้วก็เหมาะกับพวกเขามากๆเลยนะเออแบบชอบมากเลยทุกคน คือใน MV มันคงจะเป็นแนวแนวแบบให้กำลังใจไหม
เออ
ดูตอนที่เขาใส่สูทอ่ะมันจะมีเหมือนช่วงที่หุ้นดูดิ่งๆแล้วทุกคน
อาจจะแบบว่า
นอยๆอะไรอย่างเงี้ย
เครียดปุ๊บพักผ่อนกินคาเฟอีนนิดนึงกินอะไรอย่างนี้นิดนึง
ให้เรา
มันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วก็สู้ต่อไป อันเนี้ยคือไม่รู้ความหมายเพราะว่า
จาก MV
เราจะใส่มีคือเราไม่ได้อัดที่แบบว่าแบบเป็นแบบมีซับหรือว่าไม่ได้เปิดซับดูอะไรเงี้ยก็เดาจากความหมายและจากบริบท เพราะว่าคือเรารู้สึกว่า MV มันก็เล่าเรื่องเคลียร์ดีในการที่แบบให้กำลังใจต่อสู้ดิ้นรน fighting ในการ
น่าจะแบบ
อุปสรรคอะไรเงี้ย
สู้สิอะไรอย่างเงี้ย
เนาะก็ดีนะแบบว่าและแบบท่าเต้นก็คือ ฉันเห็น challenge เยอะมากที่แบบว่าหลาย ๆ คนเต้นอะไรเงี้ย
ต้องทำหรือยัง
ต้องทำ
ต้องทำหรือเปล่าลงช่อง Watch Why ไหม ยังไงดีพี่เต้ย <laughs> แต่พูดไปก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดไม่เต้นเดี๋ยวน้องแบบคาดหวัง
พูดไปก่อน เออน้องอยาก ไม่คาดหวัง
ไม่
ไม่ผิดหวัง
เออ
น่ารักนะฉันรู้สึกว่าเป็นการรวมตัวสามคนที่ปังมาก
ใช่ แล้วในเพลงก็คือมีคำว่าบุซอกสุอย่างเงี้ย <laughs> ชอบมากเลยอ่ะ
และแบบว่าชอบ แต่พูดถึงเสื้อผ้ามันจะมีชุดหนึ่งที่เหมือนโฮชิใส่ชุดลายเชอรี่แล้ว
สีฟ้า
สีฟ้าฟ้าแล้วก็น้องคุณบูใส่เสื้อคลุม
สีส้มๆ
แล้วก็ดีเคอยู่ตรงกลาง
ดีเคเป็นสีเขียวๆ
ชุดนั้นนะชุดอันนั้นน่ารักมาก
น่ารักมากน่ารักมาก ทุกคนสดใสสุดๆ จริง ๆ ภาพใน MV สีสันอะไรต่างๆอ่ะมันขับให้เรารู้สึกแบบสดใสอ่ะมี energy แบบบวกๆแล้วเราก็รู้สึกว่า เออมันคือเป็นเพลงคงเป็นเพลงที่แบบให้กำลังใจ
แล้วดูแบบว่าแบบเหมือนแบบถ่ายในสตูแต่ว่าเห็นถึง production ของการที่เขา
จัดเต็มอยู่
จัดเต็มอยู่อ่ะแล้วคือแบบว่าพวกเอฟเฟกต์กราฟิกต่างๆ หรือว่า prop เพิบต่างๆ ที่เขาเอามาใช้อ่ะคือจัดเต็มมากมันทำให้มันเลยยิ่งส่งเสริมให้โชว์ของ MV เนี้ยมันยิ่งเพิ่มขึ้นแล้วก็แบบอย่างพี่ๆแดนเซอร์ที่มาช่วยอะไรเงี้ยโหยเป็นแบบแฟลชม็อบแบบย่อยๆเลยนะ เป็นแฟลชม็อบแบบย่อยๆทุกคนก็เต้นเต็มที่ฉันอยาก
สนุกเข้าไป
ใหญ่แล้วพอจังหวะแรปของพี่สาวคนนั้น
หุย
ใช่ขออภัยที่ไม่รู้ชื่อพี่เขาเนี่ย พี่ชื่อเขาเป็นภาษาเกาหลีแต่อ่านไม่ออก
อียอง ชิ หล่อทุกคน นี่ก็คือไม่ได้อ่านภาษาเกาหลีแบบนี้นานแล้วเลยไม่แน่ใจว่าสะกดถูกหรือเปล่า
พี่เขาแรปแซ่บมากเลยอะ
เขาเท่มาก เสียงเขาเท่มาก
เสียงเขาแบบจะทุ้มๆหน่อย
เป็นทุ้มๆแบบอารมณ์แบบสายแรปเปอร์อะไรเงี้ย แล้วบวกกับเขาเรียกว่าอะไร look ต่างๆ
หรือแบบเขาใช้แบบแจ็คเก็ตดำ
แจ็คเก็ตหนัง รู้สึกว่าโหออกมาแล้วแบบเท่แล้วดูดึงดูดมากๆเลย
แล้วมันมาใน timing ที่กำลังดีแล้วเรารู้สึกว่าจังหวะคือพอเราสนุกมาเต็มที่อ่ะแล้วพอมันมีท่อนแรปของพี่เขาอ่ะ
ก็แบบ
มันเลยทำให้แบบโอ้โห mood แบบ mood ของมันยิ่งแบบยิ่งโยกยิ่งแบบได้อารมณ์เข้าไปใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ตัดมาที่ พลุระเบิดตู้มอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นแบบว่ากระดาษขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
จัดเต็ม
เต็มมากกระโดดทุกคนจัดเต็ม สนุกมาก
จริง
เนาะ
happy เป็นการดูเพลงที่ happy มากเลยทุกคน
ใช่เพราะว่าคือทุกคนจะบอกว่าอย่างวันเนี้ยคืออะอ้อมใจอะไม่ว่างถูกไหมอ้อมใจอะดูไปแล้วตั้งแต่เพลงออกแล้วอ้อมใจก็คิดแบบว่ามึงพวกมึงต้องชอบแบบกูชอบมากเพลงสนุกมาก
สนุกมากแล้วสนุกมากจริงๆทุกคน แล้วน่ารักมากคุณโฮชิน่ารักมาก
น่ารักมาก เธอโฮชิน่ารักโฮชิน่ารักมาก
น่ารักมาก คืออี
ท่าเนี้ยเป็น signature เหรอคะ
ใช่ค่ะถ่ายด้วยแล้วหน้านี้
น่ารักปะ
เสียงงิ้ง
จริงดีเคเปิดผมก็คือโอ้โห
ผมสีนี้ก็ไม่เคยเห็นนะ
แอคแท็กมากแบบว่า
สำหรับเราไม่เคยเห็นดีเคทำผมเป็นสีแดงๆม่วงๆอะไรแบบนี้
ใช่เขาจะเน้นเข้มเข้มๆหรือไม่ก็แบบว่าบอลบอลอะไรอย่างงี้ถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วคือเหมือนกับว่าแล้วมันเหมือนกับว่าเราเซอร์ไพรส์กับการที่เขาทำผมเปิดๆคือเราอะเวลาเราทำคลิปในช่องเกี่ยวกับคอนเทนต์ SEVENTEEN นะก็จะเป็นแบบพวก going ที่เขาจะไม่ได้แบบเซ็ตผมอะไรมาก look สบายๆแต่อันเนี้ยคือ
หล่อ
หล่อมากเซ็ตผมเปิดคือหล่อมาก
ใช่โฮชิอะปกติก็จะเห็นเขาทำผมลงซะส่วนใหญ่นะอันนี้ก็มีแบบเปิดหน้านิดนึงแบบคอมมาอะไรเงี้ยเอ้าหล่อมาก
จริง
น่ารักแล้วก็ยังหล่ออยู่นะ
น้องโบเป็นไง
บูหล่อมากจริง
น้องโบหล่อมาก
เซ็ตผมเหมือนกันเป็นอีกอันนี้ดูแบบผมแบบเทาๆไหมอันเนี้ยดูแบบเทาๆอะทุกคน
ใช่
หล่อมากแล้วก็คือเสียงเขาก็คือดีอยู่แล้วอะ
เนาะ
เออเพลงนี้ก็คือแบบเป็นออกแนวแบบไม่ได้ต้องโชว์เสียงร้องอะไรมากมาย แต่แบบน่ารัก มีความน่ารักอยู่ ฉันชอบชุดสูท
ก็มีแบบว่ามีช่วงให้ high note ได้โชว์ศักยภาพ
ใช่มีอยู่
แต่เหมือนก็ได้ยินเสียงโฮชิเยอะเหมือนกันในเพลงเนี้ยคือเหมือนทุกคนนะเขาก็แบ่งท่อนของการร้องทุกคนที่แบบว่าได้เท่าเทียมแล้วแบบว่าได้มีการโชว์เสียงแบบ
ใช่ เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ดีมากนะ เรารู้สึกว่าเออมีการแบ่ง unit นู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยภายในวงแล้วมันน่ารักดี
เนอะ
อย่างแบบครั้งก่อนก็จะเป็นอีกแนวหนึ่งไปเลยอะใช่เป็นอีกแนวหนึ่งไป
แบบว่า unit leader
แล้วพอมาอันนี้มันก็เป็นอีกแบบหนึ่งไปเลยอะมีความแบบสนุกสดใสอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันนั้นจะดูแบบ hot
แซ่บ
นิดๆเออแบบ
แบบว่าเชียร์
ในความรู้สึกใช่
เนาะ
อันนี้ก็น่ารักเอออันนี้เพลงชื่อเพลงเชียร์อันนี้ Fighting
ใช่เอ้ย หรือว่าเขาวางมาแล้วเขาคิดมาแล้วเชื่อมโยงกันหรือเปล่า
มีความหมาย cheer up นะทุกคน
เชียร์ เนาะดีอ่ะแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากกับเพลงนี้นะคะ ฝากด้วยจ้า
ใช่ week นี้ก็อาจจะมาแบบ
สั้นๆ
สั้นๆอะไรอย่างงี้นะทุกคนก็อย่างที่คนรู้กันเนาะก็ช่วงนี้ก็มีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างอาจจะไม่ได้มาต่อเนื่องกันแบบทุกสัปดาห์ แต่ว่ายังไงก็จะไม่ทิ้งทุกคนไปไหนแน่นอนฝากทุกคนอยู่กับพวกเราด้วยนะ
ใช่จ้าหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับวันนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
부석순
Fighting.